สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Courier นะครับ ก็จะเป็น Vanguard ระดับ 4 ดาวนะครับ สาย Pioneer เป็นตัวละครคู่บุญของด็อกเตอร์รุ่นแรกนะครับ ก็คือในช่วงแรก ๆของเกมเนี่ย ยังไม่มี Vanguard สายถือธงมาให้เล่นนะครับ เพราะงั้นตอนนั้นเนี่ยตัวเลือกจะมีอยู่น้อยมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Courier แล้วก็ใช้กันแทบจะทุกคนด้วยความที่มีความถึกนะครับ เร่ง DP ได้นะบล็อกได้ 2 นะครับ ก็ค่อนข้างจะอรรถประโยชน์ แล้วก็ใช้งานแค่ Elite 1ก็ใช้งานได้แล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะก็อย่างที่บอก skill ติดตัวนะครับบล็อกได้2นะฮะแล้วก็ Talent ถ้าเกิดบล็อกจำนวนบล็อกศัตรู2ตัวขึ้นไปเนี่ยจะได้ buff Defense นะครับ Defense เพิ่มขึ้น 16% ถ้าเป็น Potential 5 จะได้ 19%นะมาดูกันที่ skill นะครับ skill 1หลอก skill เด้งเองเป็น skill ใช้เองอัตโนมัตินะครับ SP ตั้งต้น 10 ใช้ SP 33 ถ้าที่ level 7เนี่ยเมื่อใช้งานแล้วจะทำให้เด้ง DP ทันทีนะครับ 9 หน่วยนะอันนี้ก็จะเป็น skill ที่เอาไป AFK เล่นได้ใช้งานง่ายๆนะครับเอาไปวางไว้เฉยๆได้เลยต่อมานะครับ skill ที่ 2 หลอก skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 14 ใช้ SP 34 ระยะเวลา skill 15 วินาทีนะเมื่อกดใช้ที่เลเวล7เนี่ยจะได้รับ DP ทันที 3 หน่วย แล้วก็จะมีอีก 8 หน่วยตามมาตลอดระยะเวลา skill ก็คือมันจะค่อยๆเพิ่มนะครับ จนสุดท้ายได้มา 8 DP นะแล้วระยะเวลาระหว่างที่ใช้ skill อยู่เนี่ยจะได้ค่า Defense เพิ่มขึ้น 50%ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เน้นพลังป้องกันเป็นหลักเอามายืนเลนให้ตัวละครอื่นๆทำ damage ใส่ศัตรูนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือตัว Courier เองเนี่ย damage แทบไม่มีเลยนะครับ เพราะงั้นหวังพึ่ง damage จาก Courier เนี่ยไม่ได้เลยนะฮะเพราะงั้นต้องมีเพื่อนมีตัวละครอื่นๆ ช่วยจัดการศัตรูให้นะครับนะก็เหมาะกับใครนะครับ ตัวละครนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีตัวละครอื่นใช้เลย อาจจะแบบเปิดหาสายถือธงไม่เจอนะครับ หรือว่ามีตัวละครน้อยจริงๆ ก็หยิบมาปั้นไปใช้ก่อนได้ Elite 1 Level 60 คือแค่นั้นก็ใช้งานได้จนประมาณกลางเกมแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คิดว่าไม่ได้หยิบมาใช้อีกนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมาอัพขึ้น Elite 2 เพื่อที่จะไปลง Paradox Simulation ด้วยซ้ำเพราะว่าเดิมเนี่ยอยู่ที่ Elite 1 Level 60 มาโดยตลอดนะครับ ตัวละครนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ skill จริงๆอ่ะใช้ได้ทั้ง2 skill ขึ้นอยู่กับว่าความถึกของ Courier ของคุณเนี่ย ถึกมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดถึกด้วยตัว Courier เองถึกมากพอนะครับ skill 1ก็ใช้งานได้เอาไปยืนไว้เฉยๆแล้วเราไม่ต้องยุ่งกับเขาอีกนะครับ แต่สำหรับใครที่ ส่วนมากอาจจะโดยส่วนใหญ่ที่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะมีปัญหานะครับเพราะงั้นผมเลือกเป็น skill 2มาให้ดูนะ แล้วก็ลง Courier ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ลงตำแหน่งนี้เพื่อดึง
こっそりこそこそ。
ตัว แมงมุมเหล็กนะ จากนั้นก็ดึงขึ้นดึงตัวละครขึ้นด้วยอันนี้นะ ไม่งั้น deploy ใช้เวลา deploy นานนะครับ cooldown นานมากนะ แล้วก็
任せて。
วางตำแหน่งนี้ Courier พร้อมก็กดใช้
ご命令を。
skill ได้เลยนะครับ
シルバーアッシュの名に誓って。
เพื่อที่จะเร่ง DP นี่ก็เอาขึ้นปุ๊บแล้วก็ผลักออกมา
今回の戦場は初めてです。
ดึงแล้วก็เก็บครับ จากนั้นรอนะครับเนี่ยเพิ่มมีเส้นแดงมาวางตรงนี้รอไว้เลยแล้วกันครับ
こっそりこそこそ。
ดึงปุ๊บ เอาขึ้นนะครับเปลี่ยนตัวตรงอันนี้
任せて。
skill ได้ skill ครับ ดึงปุ๊บเอาขึ้นก็ลงตำแหน่งนี้อีก
僕、ちゃんと動くよね。重たい
แล้วก็เอาขึ้นเนี่ยวนไปอย่างนี้เรื่อยๆ
です。
ค่อนข้างจะ
こっそりこそこそ。
ยุ่งยากนิดนึงนะครับ ดึงทันถ้าดึงสมมุติถ้าดึงไม่ทันจัดการไม่ได้
僕の特技、ちゃんと活かしてよね。
ก็ให้ Courier จัดการได้นะครับถึงแม้ตัวนี้นะถ้าเป็นตัวยิงไอ้ crossbow เนี่ยนะ อันนี้รอทิ้งไว้เลยครับ เดี๋ยวก็ดึงได้หนึ่งตัว ก็รอไว้อีกเดี๋ยวมันจะโดนลมพัดมามีตัวโดนลมพัดมาให้ดึงอีกนะครับ
ご命令を。
อันนี้ก็กดเล่นๆไปเลยก็ได้ ดึงอีกปุ๊บ
いいぞ、もっと来いよ。
ตรงนี้จะไม่ทันแล้วใช่ไหมปกติจะไม่ทันแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ จากนั้นวางตรงนี้รอไว้เลยครับ
バッチシオッケー。
เดี๋ยวจะโดนลมพัดแล้วก็เคลียร์ไปได้อีก
素人は崖から落ちちゃうって決まってるんだよ。
เป็นอันจบนะครับ
戦場の後始末が落ち着いたら、
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ
豪勢に食事と決め込みましょう。僕がおごりますよ。